พรหมพันธ์นะฮะ คุณจตุพรเนี่ยพูดเป็นคนสุดท้าย แล้วก็ไม่ได้พูดเรื่องทหารพูดเรื่องรัฐประหารนั้นเลยเลยฮะ
อืม
คือเรียบเรียงเป็นเหตุเป็นผลคุณจตุพรเนี่ยจริงๆวันนั้นเนี่ย เอ่อ ผมดูมาจนจบเนี่ยนะ คุณจตุพรเนี่ยอภิปรายเอ่อปราศัยเนี่ยดีที่สุด
อืม
ปราศัยดีที่สุด ดียังไงท่านผู้ชมฮะ ก็คือ เอ่อ ลำดับเหตุการณ์เป็นเหตุเป็นผลมา
อืม
ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงกับการชุมนุมครั้งนี้ว่าเราทำไมต้องมาชุมนุมครั้งนี้
อืม
แล้วก็ คุณแพทองธารเนี่ยไม่ควรจะเป็นนายกเพราะอะไร และพรรคร่วมไม่ควรจะสนับสนุนนะครับครม.ของแพทองธารเพราะอะไร อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ คุณจตุพรเนี่ย เขาเป็นคนที่ ใกล้ชิด ระบอบทักษิณเนี่ย
อืม ก่อนหน้านี้นะ
จะหาจะหาคนที่รู้เรื่อง นะถึงแบบโอ้โหไส้กี่ขดกี่ขดเนี่ยเท่ากับพี่ตู่ไม่มีอีกแล้ว
อืม
นะ แล้วพอพรรคประชาชนไปบอกว่าคณะนี้เขาเปิดทางให้รัฐประหารคุณจตุพรก็เลยให้สัมภาษณ์กับทางท็อปนิวส์นะฮะบอกไม่ใช่อะลองลองฟังเสียงของคุณจตุพรดูนะฮะ
ให้ดูแถลงการ รวม ซึ่งทางทนายนกเขาอ่านตอนหกโมงเย็น นั่นเป็นมติร่วมกัน เรื่องการรัฐประหารเนี่ยไม่มีใครเปิดประตูหรือเรียก หรือจะ control การรัฐประหารได้ ไม่เชื่อก็ไปถามพี่ชายของโฆษกเองคืนก็ขึ้นเวทีปราศัยเหมือนกันเนี่ย แต่และที่สำคัญก็ก็คือว่าที่ผ่านมาตลอด เราก็แสดงจุดยืนไม่เอาการรัฐประหารในการแถลงจุดยืนอย่างชัดเจน และท่วงทำนองของคุณสนธิเนี่ย นะครับก็ไม่ใช่ลักษณะกวักมือเหยงๆก็คือเขาก็พูดชัดว่าเวลาจะยึดอำนาจก็ไม่ไม่เคยบอกเขาอะ เพราะว่าเนี่ยนะครับโดยโลกแห่งความเป็นจริงไปถาม อดีตนายกยิ่งลักษณ์อดีตนายกทักษิณดู ว่าเวลายึด อำนาจเขาทำกันยังไง หรือการสมคบสยบยอมถ้าได้ความรู้แล้วค่อยมาแถลงใหม่อีกครั้งทีนี้เนี่ยคนที่ไม่เอารัฐประหารที่ประกาศเสียงดังในเวลานี้ ถ้ามีการรัฐประหารจริงขอออกมาต่อต้านหน่อย เพราะที่ผ่านมาเนี่ยผมต่อต้านมาแล้วสามครั้ง ตั้งแต่ปีสามสี่สี่เก้าห้าเจ็ดเนี่ยก็เชิญคนที่ คนที่ต้องการต้านการรัฐประหารให้คำมั่นสัญญาไว้กับประชาชน ว่าถึงเมื่อถึงการรัฐประหารให้ออกมาต่อต้าน เพราะว่าเวลารัฐประหารไม่เคยเห็นหัวสักคน ก็เป็นอย่างนี้กันมาโดยตลอด และแม้กระทั่งคนในรัฐบาลนะ ก็ไปถามพรรครวมไทยสร้างชาติดูดิ ว่าเอาเข้ามาร่วมได้ยังไงถ้ารังเกียจการรัฐประหาร หรือว่ารังเกียจภาคประชาชนที่อ้างว่าไปเปิดประตูให้กับการรัฐประหาร นั่นเป็นโฆษกกปปสอยู่เลยที่นั่งเป็นครม.อยู่ในรัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊ง คือให้มันดูบ้างอย่าพูดเอาแต่ได้ นะครับในโลกแห่งความเป็นจริงมีเยอะแยะมากมาย
ครับพี่ตู่ข้อข้อสุดท้ายครับอ่า ตอนเราที่จะชุมนุมเพื่อขับไล่นายกแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่านายกเนี่ยก็จะไม่ลาออกเพราะเกิดสมมติว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีการวินิจฉัยว่าให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เขาก็เป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมตรงเนี้ยทาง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 มวลชนเนี่ยก็มีมีมีการพูด
ดูดูคอยดูการแถลงวันที่วันอังคาร ตอนสิบโมงเช้าที่รัตนโกสินทร์ นั่นจะให้คำตอบในวันนั้นให้ดูแถลงการ
นี่ครับ
อืม
วันพรุ่งนี้นะฮะ
พรุ่งนี้
วันอังคารที่หนึ่งกรกฎาคมนี่ท่านผู้ชมฮะ
ใช่ นี่นะก็เช่นเดียวกับที่ทางคุณพิชิตชัยมงคลบอกนะครับว่า แกนนำของคปท.พรุ่งนี้เขาจะมีการประชุมกันนะฮะอังคารที่หนึ่งกรกฎาคมว่าจะมีการยกระดับการชุมนุมนั้นไปในทิศทางไหนนะครับเพื่อให้กิจกรรมมีความเข้มข้น มากขึ้นก็แต่น่าจะเป็นการขยับเข้าไปใกล้ทำเนียบรัฐบาลมากขึ้น จะไม่ใช้พื้นที่อนุสาวรีย์ชัยสนสมรภูมิแล้วนะครับนี่นะแล้วก็เป้าประสงค์เดิมก็คือให้แพทองธารลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แล้วก็คุณพิชิตชัยมงคลยังบอกนะครับว่าคปท.ก็ไม่เคยเรียกร้องให้มีการรัฐประหารจากกองทัพนะฮะ
อืม
นี่นะครับ สิ่งที่เขาเรียกร้องก็คือให้แพทองธารลาออกให้พรรคร่วมรัฐบาลถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลนะครับสัปดาห์นี้เนี่ยคือพรุ่งนี้ จะประชุมกันว่าจะเคลื่อนไหวยังไงต่อไปและภายในสัปดาห์นี้เช่นเดียวกันจะไปที่พรรคประชาธิปัตย์กับพรรคชาติไทยพัฒนายื่นหนังสือขอให้ถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาล
อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยไปยื่นที่รวมไทยสร้างชาติมาแล้วแต่คุณพิชิตก็บอกก็ไปยื่นแล้วนะแต่ก็ไม่ได้มีคำตอบจากพรรครวมไทยสร้างชาติอะไรออกมา
อืม
นี่นะฮะ
ฉะนั้นวันนี้วันพรุ่งนี้นี่สำคัญมากท่านผู้ชมฮะ
ใช่
เรื่องราวทางการเมืองนะครับแล้วก็อย่างที่ท่านได้รับทราบแล้วนะครับว่าทางนิด้าโพลเขาไปทำโพลมาคะแนนนิยมของ เอ่อคุณอุ๊งอิ๊งนั้นโอ้โหดิ่งเหวก็ใช้คำว่าดิ่งเหวนะครับคือตกต่ำอย่าง อย่างฮวบฮาบ
อืม
นะจากฟ้าสู่เหวนะครับแล้วก็ คนที่ ไม่เคยไม่เคยติดก็มาติดทั้งทั้งที่เป็นองคมนตรีไปแล้วก็คือลุงตู่นะฮะเห็นไหมท่านผู้ชมฮะ ดูคะแนนเนี่ย โอ้โห นี่นิด้าโพลนะฮะ เขาไปทำมาอุ๊งอิ๊งเนี่ย หลุดไปอยู่ที่ห้าฮะ หลุดไปอยู่ที่ห้า นะครับแล้วก็มีเอ่อ เปรียบเทียบด้วยนะครับ เขามีตัวเลขเปรียบเทียบ ตรงสีออก อะไรเขียวๆใช่ไหม
อืม
นะสีออกเขียวๆนั่นคือเมื่อเมื่อ ประมาณไตรมาสแรกของปีนี้
ครับ
ยังมีคะแนนนิยม สามสิบจุดเก้า นะฮะ สามสิบจุดเก้า ส่วนตัวสีเหลืองๆนะ อันนั้นเป็น อันนั้นเป็นไตรมาสสี่ของปลายปีที่แล้ว ได้ ยี่สิบแปดจุดแปด แต่ล่าสุด เก้าจุดสอง ฮะ อยู่ที่ห้า เก้าจุดสอง นะครับแพ้แม้กระทั่งคุณอนุทินเนี่ย คุณอนุทินเนี่ย
อืม
เก้าจุดหก สตาร์ทมาจากไหนฮะเมื่อตอนต้นปีเนี่ยคุณอนุทินได้ สองจุดแปด เองนะ
อืม
ขึ้นมา เก้าจุดหก นะครับ ลุงตู่ ลุงตู่เมื่อปลายปีที่แล้วกับต้นปีเนี่ย ไม่อยู่ในไม่อยู่ในสารบบเลยนะฮะอยู่ๆก็โผล่มา สิบสองจุดเจ็ด นะครับและคนที่เป็นที่สองคือ ไม่รู้จะเอาใคร ได้ไปสิบเก้า
อ๋อ <laughs> ไม่รู้จะเลือกใคร
ไม่รู้จะเลือกใครนะ
เออ
ส่วนพี่เท้งพี่เท้งที่หนึ่งเลยฮะสามสิบเอ็ดฮะ ดูสิฮะ สามสิบเอ็ดแพทองธารดูสิจะอยู่ได้ยังไง
อืม
นะฮะ เออ แล้วที่หกที่อะไรค่อยเป็นคุณพีรพันธ์อะไรไปนู่น
อืมนี่ก็สอดคล้องกับที่แกนนำของพรรคเพื่อไทยออกมาพูดตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
ว่าไม่ยุบเหรอฮะ
อืม
ไม่ยุบสภาเพราะเขาบอกเลยว่าถ้ายุบสภาเนี่ยก็นั่นหมายความว่า
อ่า
เอ่อเลือกตั้งเนี่ยแพ้เมื่อคนที่พูดเนี่ยอาจารย์จักรภพไง
เออ
เออให้สัมภาษณ์หลายสื่อว่ายุบไปเนี่ยเลือกตั้งเราก็พลาด
เออ ใช่ใช่
ใช่ไหมเราก็แพ้ สู้เป็นรัฐบาลแล้วก็ทำคะแนนดีกว่าจะฉะนั้นมันก็จะไปสอดคล้องกับทาง
เออ
พรรคประชาชนนั่นแหละ
อืม
ที่อยากจะให้ยุบสภาเพราะรู้รู้ว่าโอ้โหรัฐบาลเป็นมาปีกว่าๆเนี่ยในรัฐบาลของอุ๊งอิ๊งไม่มีผลงานอะไรเลย
เออ อืม
ยุบสภาตอนนี้เลือกตั้งเนี่ยยังไงเขาก็มาแน่
อืม
มามาจะมามากกว่าพรรคเพื่อไทยจากการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาด้วยฉะนั้นก็ไม่ต้องสงสัยว่าอันนี้มันเป็นข้อได้เปรียบของพรรคประชาชนที่อยากจะให้ยุบสภา
อืม
ใช่ไหมเพราะจะได้เลือกตั้งใหม่แต่ฝั่งของเพื่อไทยก็รู้ว่าถ้ายุบสภาคือจุดอ่อนของตัวเองยังไงก็ไม่ยุบ
ใช่
ใช่ไหมพยายามต้องพยายามเป็นรัฐบาลต่อไปให้ได้
ฉะนั้นสิ่งที่พรรคประชาชนควรทำก็คือไปเข้าชื่อกับภูมิใจไทยแล้วก็อภิปรายไม่ไว้วางใจซะ เพราะคุณบอกว่าโอ้ยอย่าไปยื่นอภิปรายเดี๋ยวยื่นพอยื่นปุ๊บทางประธานรับญัตติปุ๊บเนี่ยเขายุบสภาไม่ได้นะก็เขาไม่ยุบอยู่แล้ว
เขาไม่ยุบยังไงเขาไม่ยุบ
เออ
เออ
ยังไงคุณมีโอกาสคว่ำเขาในสภามากกว่าถ้าไปผนึกกับภูมิใจไทยนะอย่าไปหวังว่าเขาจะยุบสภาเขาไม่ยุบแล้วฮะ
อืม